สงขลาจัดได้ว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่โดดเด่นอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ โดยมีอำเภอหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางการค้า และการท่องเที่ยวที่พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันงดงาม อย่างแหลมสมิลา ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และมีหาดทรายขาวละเอียด ทอดตัวยาวไปกับป่าสนอันร่มรื่น จนมีคำกล่าวว่า ใครมาเยือนสงขลาแล้ว ไม่มาเยือนสมิลาก็เหมือนมาไม่ถึงสงขลาค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีประติมากรรมอันโดดเด่นที่เป็นสัญลักษณ์ประจำหาด นั่นก็คือ นางเงือกทอง รูปปั้นหนูและแมว ซึ่งฉากหลังนักท่องเที่ยวก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเกาะหนูเกาะแมวได้อีกด้วยค่ะ ถัดจากแหลมสมิลามาไม่ไกลมากนัก ก็มีจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาเช่นกัน นั่นก็คือพญานาคพ่นน้ำที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณสวนสองทะเลค่ะ และเขาตังกวนก็เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นกัน โดยจากยอดเขาตังกวนนี้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองสงขลาได้โดยรอบ อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุเจดีย์หลวงคู่บ้านคู่เมืองสงขลาอีกด้วยค่ะ ไทยเที่ยว เที่ยวไทย ออกเดินทางมาสัมผัส เก็บเกี่ยวความสวยงามและภาพความประทับใจ ของแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายในจังหวัดสงขลา แล้วคุณจะรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยน่าหลงไหลแค่ไหนค่ะ